สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่าน วันนี้ครูพรจะมาสอนหน่วยเรื่องหินดินทราย เราจะมารู้ลักษณะของหิน ลักษณะของดิน ลักษณะของทราย และประโยชน์ของหิน ดิน ทราย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยหินดินทราย ลักษณะของหิน หินมีสีเทา สีขาว มีลักษณะเป็นก้อน แข็ง ลักษณะของดิน ดินมีสีน้ำตาล หรือดำ มีลักษณะร่วนละเอียด นิยมปลูกต้นไม้ ลักษณะของทราย ทรายมีสีน้ำตาลอ่อน มีลักษณะร่วนละเอียด นิยมสร้างบ้าน ประโยชน์ของหินสามารถมาทำกำแพง บ้าน ปราสาท สิ่งของเครื่องใช้ เช่น ครก ประโยชน์ของดินสามารถนำมาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา ปลูกต้นไม้ ประโยชน์ของทราย ผลิตแก้ว และสร้างบ้าน เป็นไงบ้างคะ หน่วยหินดินทราย เด็กๆได้รู้จากลักษณะของหินดินทรายกันแล้ว สัปดาห์นี้ครูพรขอสอนเพียงแค่นี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย